สวัสดีค่ะ ใครสนใจชมพู่แก้มแม่ชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ มาที่บ้านป้าแป่งนะคะ นี่ค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ โลละ15 บาท โลละ10 บาท15 บาทนะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติปลอดภัยนะคะ ใครสนใจก็แวะมาซื้อที่บ้านป้าแป่งได้นะคะ ชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ชมพู่เมืองจันทร์รับรองว่าปลอดสารพิษ ไม่ได้พ่นยาพ่นอะไรนะคะ ค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาหรือทางไปตลาดก็แวะมาที่บ้านเจ๊แป่งนะคะ ใกล้กับบ้านพักแม่ไพวันนะคะ นี่ค่ะ ชมพู่นี่ค่ะชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ หรือชมพู่เมืองจันทร์นะคะ ดกมาก ๆ เลยค่ะใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่ Facebook หัตถิยาพรดีภูนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ